ลานทุ่งเศรษฐี
สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาคุยกับอาจารย์สุรพลศาลไม้สัก โดยมีเชษฐ์นครปฐมมาช่วย อธิบายความชัดเจน
ครับผม
อาจารย์ครับได้ข่าวว่าได้พระเนื้อมะขามเปียก หมดมะขามเปียกไปกี่กิโล
พระ จริงๆมันเป็นเนื้อมะขามเปียกไม่ใช่มะขามเปียกมาผสม
เนื้อเนื้อมะขามเปียกเป็นเนื้อพระเป็นเนื้อของพระ
เป็นเป็นเนื้อของพระที่มัน
ไม่ใช่
มันออกเหมือนอย่างกับมะขามอาเสียมะขามเปียก
สีมะขามเปียก
เหมือนมะขามเปียก
ยังไงไอ้ทีเดียวเอาอีกทีอธิบายช้าๆเลยว่า
อ่า
พระเนื้อมะขาม
สีของพระเนี่ยนะมันเหมือนมะขามเปียก เขาถึงเรียกว่าเนื้อมะขามเปียก
แต่ไม่มีเนื้อมะขามเปียกในนี้ไม่มี
ไม่มีไม่มี
ถ้ามีเนื้อมะขามเปียกนี้แกงส้มได้
ใช่เดี๋ยวไปใส่แกงส้ม
พระพระซุ้มกอเนื้อมะขามเปียก
ครับผม
ก็คือเป็น
เอาสองเอา ชัดๆจะได้รู้ว่าเนื้อมะขามเปียกมันเป็นยังไง
เนื้อมะขามเปียกเป็นยังไงนะครับดูขึ้นตรงนั้นเนี่ยเนี่ยเนื้อมะขามเปียกเป็นยังไงนะครับ
ครับผม
อาจารย์ได้มาอันนี้เนื้อกุนี้อยู่ฝั่งไหนของแม่น้ำอ่าของฝั่งไหนของเมืองแผงเพชร
ก็ฝั่งทุ่งเศรษฐีไง
ฝั่งทุ่งเศรษฐีก็ออกไปนอกเมือง
ลานทุ่งลานทุ่งนะ
ถ้าวิ่งรถขึ้นเชียงใหม่อยู่ด้านซ้าย
ก็อยู่ทาง ซ้ายซ้ายมือ
ซ้ายมือนะครับ
ถ้าขวาก็ฝั่งตัวเมือง
ฝั่งตัวเมืองอาจารย์มีพระสองกุนี้ฝั่งไหนมากกว่ากัน
ฝั่งลานทุ่งมากกว่า
ฝั่งลางทุ่งมากกว่า
อืมเพราะว่าคือ มันอายุพระมันมากกว่า
ครับผม
อายุพระนะ
ฝั่งลานทุ่งอายุพระมากกว่า
อ่าหกร้อยกว่าปี แต่ฝั่งตัวเมืองนะประมาณสี่ร้อยปี
ครับ
เพราะนั้นแต่ฝั่งตัวเมืองอ่ะหน้าตาพระจะสวยกว่า
ครับผม
แต่ว่าฝั่งลานทุ่งเนี่ยนะ หน้าตาพระจะไม่ค่อยมี
ครับ
ไม่มี หน้าตานี่แทบจะไม่มี ส่วนใหญ่จะเป็นหน้าโล้นๆ
ครับ
อืม
โอเคเราจะมาดูความเก่า เช่นถ้าเป็นพระกุนี้เป็นเนื้ออะไรตรงนี้
อันนี้อันนี้ก็เป็นเนื้อดินเผานะครับ
เนื้อดินเผา
เนื้อดินเผาแล้วก็ตามประวัติเนี่ยเขาเนื้อดินเผาแล้วก็ ผสมพวกว่านต่างๆนะครับเพราะเนี่ยการเอาดินดินดิน โบราณนะครับมาเผาเนี่ยพวกเนี้ยแร่ธาตุต่างๆเนี่ยเขาก็จะเป็นมีเป็นเม็ดเม็ดสวยสีสันสวยงามเลยนะครับแล้วก็จะมีอ่าพวกรอย อ่าเม็ด พวกว่านต่างๆนะครับอย่างองค์นี้เนี่ยส่องแล้วเนี่ยเราจะเห็นตาจมูก
ครับ
ปากค่อนข้างชัดเจนเลยแล้วก็ขาวๆนี่ก็เป็นพวกไขว่านขึ้นมาแล้วนะครับค่อนข้างหนา นะครับ มีนะครับจุดต่างๆนะครับที่เป็นเม็ดเม็ดว่านนะครับ
มีจุดต่างๆเป็นเม็ดว่าน
อ่าครับเนี่ยแดงๆดำๆเนี่ยครับจุดเยอะแยะไปหมดเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ว่านมะขามเปียกเป็นแร่ชนิดหนึ่ง
เป็นแร่ครับเป็นแร่
เป็นแร่ชนิดหนึ่งเป็นเนื้อดินชนิดหนึ่ง
ครับ
ที่ออกสีมะขามเปียก
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ออกสี
อ่าแต่นี้
สีคำคำ
พระกลุ่มนี้เนี่ยเราจะ
นี่ฮะแดง
เราจะไม่จะมีแคลไซต์ละ มีแคลไซต์หรือจะมี ไอตัวนี้จะเกิดจะเกิดความเก่าดูตรงไหน
ๆดูพวกรอยยุบรอยแยกต่างๆนะครับแล้วก็มีพวกคราบว่านต่างๆที่เกิดขึ้น
ครับ
นะครับเนี่ยรอยมีรอยแตกข้างในแล้วแล้วก็มีพวก นะครับ
นี่ในกลุ่มกลุ่มดูแคลไซต์ผมชอบดูกลุ่มดูแคลไซต์ว่ามันแคลไซต์ของดินนะครับ
ซ้ายแล้วก็มี แล้วก็
แคลไซต์ของดินกับแคลไซต์ของปูนต่างกันไหม
ต้องต่างกันอีกแหละเพราะว่ามันมันปูนเปลือกหอยก็อย่าง
ครับผม
อันนี้มันดินดินเผา
อ่า นี่เป็นดินเผานะครับเนื้อดินเผา
ดินเผานะครับแล้วก็เนี่ยครับเห็นจะเป็นคราบแล้วก็มีรอยรอยยุบแยกด้วยนะเนี่ย
นะ รอยยุบแยกนะครับ
รอยยุบแยกเห็นไหม เนี่ยครับยุบแยกตามอายุของเขา
อายุสันนิษฐานว่าเท่าไหร่ อ่า
ก็หกร้อยกว่าปี
ประมาณประมาณ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปถามอาจารย์ธนวัฒน์กันว่าพระยุคนี้อายุเท่าไหร่นะครับ
ใช่ใช่
นะครับ
ที่เชษกำลังให้ดูนี่จะให้ดูอะไรครับตรงที่โฟกัสให้ดู
นี่ใน อันนี้ในในในซอกแขนเขานะครับก็จะมีเนี่ยครับพวกพวกเม็ดอ่าและไอ้
มวลสารต่างๆ
มวลสารต่างๆครับแดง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 ส้มๆเหลืองๆเนี่ยครับ
ตรงนี้ถ้าเราไม่ใช้กล้องกำลังขยายสูงนะครับตรงนี้อยู่ประมาณ สองพัน เท่า
ครับ
จะไม่เห็นเลย
ไม่เห็นเลยครับอันนี้เป็นพื้นผิวของบนของเขา
ไม่เห็น
อ่าพื้นผิวด้านบน
จะจะเห็น จะเห็นเป็นคราบว่านเนี่ย
ครับผม
ค่อนข้างหนาเลยนะครับ
นี่นะครับ อาจารย์อาจารย์คนมาดูภาคอาจารย์นี้เขาเขาดูเขาเขาเขาขึ้นกล้องไหม
ก็ก็ก็ต้องขึ้นให้เขาดูอ่ะ
ขึ้นให้เขาดูนะครับ
เออให้เขาดูแต่ว่า คือส่วนใหญ่มาศึกษาแล้วก็ให้ดู ว่าเป็นอย่างนี้นะสมเด็จผมก็ให้ดู
ครับผม
เอ่อ ทุกชนิดที่เข้ากล้องแล้วมันมีมวลสารเราก็ขึ้นให้ดู
ครับจะขึ้นให้ดูอย่างนี้
อืมครับ
โอเคเช็ดดูด้านหลังองค์พระนิดนึง นี่นะครับ
เนี่ยครับรอยยุบรอยแยก
ถ้าถ้าเป็นใหม่ไม่มี
ไม่อ่า
น้อยมาก
มีน้อยครับหรือถ้าเป็นรอยแยกที่เขาทำขึ้นมาเนี่ยมันก็จะไม่ได้มีแบบอ่าพวกว่านหรือแคลไซต์อะไรอยู่ข้างใน
นี่ที่เชษเชษดูในนี่เราจะเอาใจกลุ่มเล่นแคลไซต์นะครับเชษเจาะไปตรงที่รอยแยกที่มีแคลไซต์นะครับ
เยอะขนาดนี้
คือกลุ่มหนึ่งเนี่ยจะเล่นแคลไซต์ช่วงนี้ได้รับความนิยม นี่นะครับอ่าดูแคลไซต์ในรูเนี่ยเนี่ยอ่า
นี่ครับในรูนะครับ
นี่นะครับดูดูให้ชัดเจนนะครับเล่นแบบนี้ เชษแคลไซต์ทำไมคนเข้าใจว่าเป็นเก่า
ก็ มันเกิดขึ้นมันการที่มันจะเกิดขึ้นได้มันต้องใช้เวลา
ครับ
เวลาเป็นตัวกำหนดนะครับ
ครับ
แล้วก็แต่ถ้าเป็นแคลไซต์ปลอมมัน
แคลไซต์ประดิษฐ์แคลไซต์ย่นระยะเวลาใช้เทคนิค
ใช้เทคนิคก็มันก็จะเกิดขึ้นเหมือนกันแต่มัน
เกิดจากข้างนอกไปข้างใน
จากข้างนอกไปข้างในแล้วก็มันก็หลุดสามารถหลุดได้ง่าย
ถ้าผมไปทำคลิปที่เชษเชษเตรียมพระชุดนี้ไว้ด้วยว่า แคลไซต์ประดิษฐ์เกิดจากข้างนอกไปข้างใน
อ๋อ ครับก็ต้องขออาจารย์สุรพล
ของเก๊ไม่มี
ไม่อาจารย์สุพลไม่มีของเก๊บอก
อ๋อของแท้ไม่ไม่เอาของเอาของแท้เอาของแท้ใช่
เอาเอาของแท้ไปเทียบกับของเก๊วางติดติดกันแต่นี่มีแต่ของอันนี้เนี่ยนะอันนี้ครับ
ใช่ใช่ครับเนี่ย เป็นร่องรอยนะครับเข้าไปอยู่ข้างในเลย
นี่ เราจะดูสภาพแคลไซต์ที่อยู่ข้างในตัวนี้เนี่ย มีค่าใครทำได้นี่โอ้โหต้องต้องเป็นที่ยอมรับนะครับ เนี่ยเราส่องเข้าไปในรู ดูนะครับรอยแยก
แล้วก็เนี่ยเขาจะเป็นเกล็ดเลย
ครับผม อ่ะเปลี่ยนบรรยากาศเอาอีกองค์หนึ่งเช่น เพื่อเราจะได้แต่จริงๆเราดาวได้ไปแล้วพอละ พอละอาจารย์ผมผมกระเซ้าไปอย่างนั้นเองครับ
เอาองค์แดงๆนี้แล้วกัน
อ่ะครับ
แดง
อ่ะองค์แดงๆที่ดูใหม่เอี่ยม นี่
ครับ
นี่นะเดี๋ยวเดี๋ยวดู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 นั่นนะนี่นะครับ อันนี้ผ่านการล้างไหมอาจารย์ไม่ได้ล้างเลยนะ
ล้างฮะล้างถ้าไม่ล้างเนี่ยดูไม่ได้เลย
พระพระขึ้นจะกุถ้าไม่ล้างดูไม่ได้ดูยาก
คราบกุเต็มไปหมด
คาบกุ
อืม
ครับผม
เขาเก่ามากจนท่อนแขนกับพื้นเนี่ยแยกออกจากกันแล้ว
เออ
นะครับ
ท่อนแขนกับพื้นแยกออกจากกัน
นะฮะเป็นร่องละ
ที่เวลาเราส่องส่องพระเนี่ยเราจะดูที่ซอกแขนเป็นหลักนะครับอาเช่นให้ดู
เนี่ย
โฟกัส
เนี่ยเนี่ย
อันนี้
แยกแยกจากกันแล้ว
แยกไปเราดูในซอกแขนเลยอันนี้
ซอกแขนอ่ะซอกแขนนะครับนี่ก็
นี่นะครับคือสภาพธรรมชาติจะเป็นอย่างนี้นะครับในซอกแขนเลย
นะครับ
เช่นเดี๋ยวผมขอถ่ายภาพนิ่งนิดนึง นี่ครับในซอกแขนจะเป็นอย่างนี้ โอเค
ก็จะมี
เช็ดลองส่องส่องตรงจุดอื่นอีกนิดนึง
นี่ก็อีกนะครับ
ไอ้เม็ดสีเขียวนี่เป็นเป็นเม็ดอะไรเชษ เม็ดสีเขียวสีฟ้า
สีแดงก็ตามประวัติก็น่าจะเป็นพวกเกี่ยวกับพวกเม็ดอ่าพวกว่านต่างๆที่เขาผสมแล้วก็ดินเนี่ยดินก็มีส่วนผสมต่างๆอยู่แล้ว
ในในเนื้อดินมีส่วนผสมอยู่แล้ว
ในเนื้อดินด้วยครับ มาเผา
นี่นะ
นี่นะครับ
อ่า
อันนี้เป็นอันนี้คือพื้นด้านบน
พื้นด้านบนนะครับที่เบอร์นั้นเป็นพื้นด้านล่าง
พื้นด้านบน นะครับอันนี้พื้นด้านล่างนะครับ นะ พื้นด้านบนก็นะครับ มีคราบ ขาวเกาะอยู่แล้วถ้าเป็นอันใหม่เนี่ยก็จะไม่มีคราบขาว
โอเค
ข้างในก็มี
อ่ะ เช่นเลื่อนไปข้างล่างหน่อยเลื่อนขึ้นข้างบนนิดนึงครับ คือเวลามาส่องสอนพระเนี่ยครับกับใครแล้วคุณถามอย่างนี้นะครับ ไม่ใช่อมพนำแล้วคุณจะไม่รู้กลับไปเลย เชษที่ที่มามาเซอร์พระกับเชษหรือมาตรวจสอบพระเชษจะอธิบายทุกองค์ไหม
เอ่อ ต้องอธิบายครับเพราะว่า
ได้เข้าใจกัน
ได้เข้าใจครับเพราะว่าจริงๆผมก็ไม่ได้ ตรวจตั้งใจตรวจอย่างเดียวผมตั้งใจให้แบบให้ความรู้ด้วยครับ
ครับ ให้ความรู้ คราวหน้าถ้าเก๊เนี่ยคุณจะได้ไม่ต้องเก็บมาถ้าแท้คุณเก็บต่อ
ใช่
นี่นะครับ
แต่บางครั้งลูกค้าบางคนก็ก็เก่งอะครับเราก็เขาเขาก็สอนเรา
เขาเขาดูคลิปเขาดูคลิปเขาเขาดูคลิปทุกคลิปเหมือนกัน
เขาก็สอนเรา เขาก็สอนเราเราก็โอเค
ประโยชน์ของการดูคลิปทางช่องนะครับคุณดูไปเรื่อยๆทุกกลุ่มทุกคนนะครับเป็นประโยชน์ทั้งนั้น
น้อมรับ ครับ
แล้วค่อยมาถาม
แล้วก็มีมาสอนกันเรารู้เราก็สอนเขาเขารู้เขามาสอนเรา
เออก็ดีเหมือนกันใช่หรือไม่ใช่นะครับเป็นเป็นการแลกเปลี่ยนกันนะครับ
ครับแลกเปลี่ยนเป็นการแลกเปลี่ยนครับ ใช่ครับ ครับ
นี่อ่าเช่นเราดูด้านหลังนิดนึงด้านหลังองค์พระ คือส่องพระเนี่ยครับคุณต้องส่องด้านหน้าด้านหลังด้านหลังจะปรับโฟกัสได้ง่าย
คราบคราบขาวๆคราบไข่ว่านเนี่ย
ครับไขว่าน
ไข่ว่านเนี่ย
โอเค
เต็มไปหมดเลย
เดี๋ยวเราจะดูรอยแยกด้านหลังนิดนึงว่าตรงไหนมีรอยแยกเราจะดูในรอยแยกนะครับว่า คือส่วนใหญ่ในรอยแยกเนี่ย ไอตัวแคลไซต์เนี่ย มันหยอดลงไปไม่ได้ เฮ้ยพระองค์นี้สมบูรณ์เนี่ยไม่มีรอยแยก
ด้านหลังสมบูรณ์
เอาเอาแล้วเอาองค์ที่มีรอยแยกหน่อยเชษเอาองค์รอยแยกด้านหลังเลยนะครับ อาจารย์ช่วยหาหน่อยครับเจ้าของพระ
<laughs> เดี๋ยว
หายถ้ามีมีเป็นกุรุตอย่างเงี้ยมีคนตีเก๊แน่นอน ผมถามจีอาจารย์ฉุนไหม
ไม่ได้ว่าอะไร
ผมถามอาจารย์เก๊เก๊หลายคนเนี่ยอาจารย์อาจารย์รำคาญผมไหมเอาตรงๆเลย
ก็แล้วแต่เขา จะไปชนทำไม
อ้าวผมบอกว่าอาจารย์เก๊ไง
เก๊ก็เก๊ไปเดี๋ยวไม่ได้ว่าอะไร
พอTraiThepไม่มีพระ <laughs> คือ
เก๊ก็ไม่ได้ว่าอะไรนี่เออ
นี่เราจะดูด้านหลังเพื่อหารอยแยก
นี่ไงเราแยกเนี่ยเริ่มมีแล้ว
อ๋อนี่นี่
อันนี้เนี่ยเราจะดูแคลไซต์หรือคอย
แต่รอยแยกเล็กค่อนข้าง
เนี่ยเราแยกนนข้างบนนั่น
นี่เนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยอ่า แล้วนี่เนี่ยเราดูมวลสารในสภาพรอยแยกเนี่ย คือคุณจำตรงนี้ไปนะครับแล้วคุณไปหาพระแท้ในลักษณะนี้พระมีอายุ
เดี๋ยวนี่ในรู
เนี่ยเนี่ยครับ
รู
คือดู ตัวตัวนี้บางบางกลุ่มเรียกเรียกว่าแคลไซต์การงอกของแคลไซต์นะครับบางกลุ่ม คือหลายกลุ่มเรียกของเรียกชนิดของมวลสารหรือการเกิดธรรมชาติไม่เหมือนกัน ของเชษเรียกอะไรตรงนี้
ถ้าเป็นปูนเปลือกหอยก็เป็น แคลไซต์ครับแต่ว่า
แต่ถ้าถ้าเป็นกลุ่มดินนะ
ถ้าเป็นกลุ่มเนื้อดินเนื้อดินก็ต้องศึกษาอีกว่าเขาประกอบด้วยว่านแล้วบอกว่านพวกนี้เนี่ยนานไปไขว่านเขาจะดันออกมา
ครับผม
อันนี้ผมก็เรียกว่าไขว่าน แล้วกันขอเรียกไขว่านแล้วกันแต่ว่าถ้าเรียกว่าแคลไซต์ก็ไม่ผิดแล้วครับ
<laughs> คือแต่ละกลุ่มเรียกเรียกสิ่งที่พบบนองค์พระไม่เหมือนกันแต่มีคุณสมบัติเหมือนกัน
ครับ ได้เหมือนกัน ครับ
มีลักษณะของการเกิดเหมือนกัน
ครับ
อ่ะเราดูตรงยุบย่นเนี่ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อ่า ตรงนี้คืออะไรเช่ตรงนี้มีประโยชน์อะไรในการศึกษา
นี่ครับโอ้โหเห็นชัดเลยอันเนี้ยเป็นปากหลุมนะครับ
อ่า เป็นปากหลุมจะเกิดจะเกิดสภาพธรรมชาติอย่างนี้นะครับถ้าคุณ คุณส่องเจอด้วยกล้องขณะกำลังขยายขนาดนี้ เก็บได้นะครับ
นะครับอันนี้อันนี้อันนี้บนพื้นนะครับ ในหลุม เหมือนจะบอกว่าแคลไซต์นะครับคืออยู่เข้าไปข้างในเข้าไปข้างในรูเลย
ครับผม นะครับคือถ้าเราเราส่องในรูเราจะรู้ว่าแคลไซต์เนี่ย มันนี่คือมันมันเป็น ขยาย สองพัน เท่านะครับคุณถึงได้เห็นขนาดนี้
ครับแล้วก็ ปากหลุมเขาโค้งมนไม่ได้ไม่ได้แหลม
ไม่แหลม
ไม่ได้ไม่ได้เห็นว่าทำตั้งใจทำขึ้นมา
นี่ใช้ใช้อะไรเขี่ยไม่ออกนะครับเราเห็นมันเหมือนกับวางไว้นะครับแต่เขี่ยไม่ออก นี่ใช้ใช้แปรงลวดขดไม่ได้เอาไม่ออกไม่ออกไม่ออก
มันจะไม่ออกอะ ยังไงก็ไม่ออก
ไม่ออกครับ
เนี่ยนะครับ โอเค เราไล่ไปหาสักหลุมหนึ่งว่าหลุมเนี้ยเกิดจากอีกหลุมอื่นหนึ่งจะมีแบบนี้ไหม ถ้าไม่เจอเราจะหาอีกองค์หนึ่งนะครับ อ่าเช่นเอาอีกองค์หนึ่ง
ครับลองดู
อ่าเอาอีกองค์หนึ่ง อาจารย์ส่องหาอะไรตัวนี้หาหารอยแตก
อืมอร่อย
นี่นะครับหารอยแยกนะครับ ถ้าเราส่องด้านหลังเนี่ยเราจะปรับกล้องเที่ยวเดียวนะครับแต่ถ้าส่องด้านหน้าเนี่ย เราจะต้องปรับหลายเที่ยวนะครับ เราจะหา
นี่ไงรอยแยกรอย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เนี่ย
อ่า
รอยแยก
ตรงสีฟ้าด้านบนนะครับอาเชษเอามือชี้ให้ดูหน่อยครับ
นะฮะนี่เหรอ
อ่านั่นแหละแยก
อันบนอันบนนู้นอันบนสีฟ้านั่นเลย
อันบนก็ใช่
เนี่ยเนี่ยซ้ายมือเนี่ย
เนี่ยฮะอ๋อโอเคโอเค
อ่า เราจะดูรอยแยกในองค์พระนะครับว่าในในรูของรอยแยกเนี่ยจะไปมีธรรมชาติเป็นยังไงนะครับ ศึกษาไปทุกคลิปทุกคลิปนะครับแล้วเสร็จแล้วเวลามาปุ๊บคุณมาถามเอาต่อหน้าสัก เวลาเสียเงินมาตรวจสอบพระเนี่ยก็ก็ถามเลยนะครับว่ามันเกิดอะไรและถกเถียงกัน
โอเคนี่คือปากหลุมนะครับ
นะครับครับสภาพของปากหลุม
นะครับ
นี่เราดูด้านในนะครับจะเป็นอย่างนี้
เป็นเกล็ดเลย
เป็นเกล็ดเลยเช่นตัวนี้ตัวนี้ยังไงก็ทำไม่ได้
ทำยากมากทำไม่ได้หรอกครับ
ทำยากมากนะครับตัวนี้
ถ้าทำมันก็คงเป็นต้องราบเรียบอะครับแต่นี้เป็นเกล็ดเป็นเม็ดเลย
ถ้าคุณเจอพระลักษณะนี้เก็บได้นะครับ เก่าเทศเราจะตีว่าเก่าแน่นอนไหม
เก่าครับเก่าลักษณะยุบแยกว่า เป็นเรื่องปกติที่พระที่เก็บไว้นานๆนะครับมันสูญเสียความชื้นอะไรพวกนี้มันก็จะแยกเหมือนผิวของเราเนี่ยครับ
ครับ ครับ
นานๆไปก็จะเหี่ยวสูญเสียความชื้นพอเสียความชื้นอ่า มันก็จะเกิดอ่าแรงตึงผิว
ครับ
ดึงดึงให้ เป็นร่องเป็นร่องเป็นรอยนะครับ
นี่นะครับ อาจารย์ครับตอนเก็บมานี่คิดยังไงครับถึงมีเยอะขนาดนี้ ตอนใช้ใช้ความคิดยังไงสิ
จะพูดยังไง
ผมอยากจะรู้ว่าคิดยังไงในการเก็บ
ความก็บอกแล้วไงว่า ผมมันคน ใจใหญ่
เล่น
คนเรียกว่าใจใหญ่
ครับ
ชอบของเยอะๆแล้วถ้าจับแล้วพลังมันมี
ครับ
ส่องแล้วมันใช่
ครับ
มวลสารถูกต้อง แร่ดอกมะขามมี แล้วก็ ลาลักมี จับแล้วพลังมีมีเท่าไหร่เอาหมด
มีเท่าไหร่เอาหมด
ครับผม
กุนี้มาเอาเอามาเท่าไหร่ ถามตรงๆ เอามาได้กี่องค์ เอางี้ว่าได้ได้กุนี้มากี่ตัน
ผมว่า ผมว่า
น่าจะได้สักตันหนึ่งไหม
<laughs> เอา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 อย่างนี้แล้วกันว่า ว่าประมาณหมื่นองค์ก็แล้วกันจบ
หมื่นองค์
เอาแค่นั้นพอ
ได้ไหมได้
แต่จริงๆมันกว่าเยอะแต่เอาแค่นั้นพอ
เฮ้ย กูกู มีคนมาขอแบ่งไปด้วย
ก็ก็แบ่งไปสามสี่คนไง
ครับผม
ใช่ไหมแล้ว ยังเหลืออยู่ผมประมาณหมื่นหมื่นกว่า
หมื่นกว่า การมีพระหลักหมื่นนะครับ มีคนบอกว่าไม่แท้ไม่แท้นะครับ มาพิสูจน์กัน
ครับผม
คือคือคนคนที่บอกว่าไม่แท้ไม่แท้เนี่ยไม่เคยพิสูจน์ไม่เคยส่องกล้อง
ผมถามว่ามันเคยเห็นหรือเปล่าแค่นั้นแหละ
ถามขนาดนั้นเลยว่าเคยเห็นหรือเปล่า
อ่าใช่ใช่ นี่ขณะนี้เป็นประธานจัดงานยังไม่เคยเห็นเลย
เห็นน้อยมาก
เห็น
อ่า
เห็นน้อย
เห็นน้อยมาก
อ่าจริงๆนะนี่เราไม่ใช่ไม่ได้แกล้งว่าคนนะ
ครับ
คือขนาด ตัวเขาเองรับสารภาพบอกยังไม่เคยเห็นเลย
ครับ
อ้าว ที่ผมถามว่าเคยเห็นไหม ไม่เคยอ่ะ
ไม่เคยเห็น
เพราะ เพราะว่า
เพราะเขาไม่เคยเห็นจริงๆ
จริง อันนี้ยอมรับว่าจริงเพราะว่า
ครับ
ของพวกนี้นะ
ครับ
มันหายจากท้องตลาดหลายสิบปีแล้ว
หายไปหายมาคนตีว่าไม่มีเลย
ใช่
เหมือนพระพูดถึงท้าความถึงพระสมเด็จ ในยุคหนึ่งก็เล่นแบบหนึ่งเช่นรู้สึกอย่างนี้ไหม
ใช่ครับมันเป็นช่วงๆอะครับ
ในยุคหนึ่งนิยมพิมพ์ในยุคหนึ่งนิยมอีกแบบหนึ่ง
ครับ
ทำให้แบบที่เขานิยมหายไป อาจารย์มียุคยุคเก่าๆเยอะไหมพระสมเด็จ
เยอะ แต่ยังไม่อยากโชว์หรอก
ยังไม่อยากโชว์
เออให้เขาโชว์กันไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราออกทีหลัง
หลังดังกว่า
ทีหลังนั่งฟังเบาๆหน่อยอาจารย์เบาๆหน่อยไม่ต้องออกอากาศขนาดนี้ <laughs> ดูนะครับเอาตามสบายเลยครับ
อ่ะเรา ธรรมชาติ
ธรรมชาติ
เออเราไม่ได้มานั่งดัดจริตต้อง นั่งตรง
อาจารย์อาจารย์อาจารย์ลองดัดจริตให้ดูหน่อย <laughs> คือ ดูพระส่องพระเนี่ยส่องด้วยความสนุกนะครับส่องด้วยความสุขนะครับเฮ้ยเดี๋ยวเราจับจับพุทธคุณหน่อย
ครับ ได้มา
เป็นไงเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนองค์นี้มีพุทธคุณยังไงอาจารย์
เมตตา
มีกูแล้วไม่เจอ
มีกูแล้วไม่จนเนี่ยตามตั้งให้บอก
โอ้โห เฮ้ยพี่พี่พี่เชษพี่เชษช่วงนี้มีตังค์ไหม
เจ้านายบอก ผมไม่มีเลยอ่ะ
มีน้อย
ไม่มีตังค์ก็จนนั่นเอง
<laughs> คือคือคือเราเราก็ มีกูแล้วไม่จนอาจารย์
จริง
มันมันจริงจริงจริงไหม
โอ้ยิ่งกว่าจริง
ตอนนี้ผมมีน้อยอาจารย์ต้องต้องต้อง
ต้องพิสูจน์แล้วล่ะ
นี่นี่นะนี่นะ
ต้องอาจารย์ อาจารย์อาจารย์เดี๋ยวก่อนนะ
ผมพกมาตั้งแต่ตั้งแต่ได้มาเนี่ย
เดี๋ยวผมขอยืม อ่า
แล้วผมจนที่ไหนอ่ะ
อืมอืม
โอ้ต้องแบ่งปันความนี่มาขอยืมพกได้ไหม
ได้
เฮ้ยนะแต่เมื่อกี้เราพอแล้ว แต่ถ้าได้อีกองค์หนึ่งก็ดีนะเช่เนาะ
ได้ เอามา
ไอ้
มาจับ
เอามามา
โอ้ย
พลังดู
มามามา
อะไรนะ นึกว่ามาเรียกมาเอาพระเดี๋ยวเราจะเชิญมาจับพลัง
มาจับพลังจะได้ จะได้เดี๋ยวเอาเหล็กไหลอีกทีแล้วก็จบแล้ว
โอเคเราจะมาจับพลังพุทธคุณกันว่ามีอะไรโอเค
เออ แล้วก็มาจับใหม่แล้วก็มา มา เปิดคลิปใหม่ ไม่ใช่อะไรอ่ะรีบไปกินข้าวจะแปดโมงแล้ว
อืมสอง
อาจารย์จะเป็นลมละ
อาจจะเป็นลมอีกแล้ว โอ้โห
นี่ครับ
อ่ะ
อายุมากแล้ว
โอ้โห
นี่เราจะดูว่าเด็กผู้ใหญ่เด็กผู้ใหญ่เขาเล่นกันแบบนี้นะครับเด็กอย่าเลียนแบบนะครับเพราะ
นี่
เออ
โอ้โหแรงมาก
ยังไงคุณทำไม่ได้
เนี่ย เราไม่ต้องไปทำอะไรมากเป็นพลังงาน เนี่ย จับเฉยๆนะครับจับเบาๆนะ สามารถสัมผัสกับผมได้นะอาจารย์ จับตรงนี้ครับถ้าถ้าจับตรงนี้เราวัดนะครับ สัมผัสได้
เฮ้ย
ไม่เป็นไร
ตรงนี้บ่งบอกพุทธคุณอะไรครับ
เมตตามหานิยมครับ
เชษเชษเดี๋ยวเชษลองลองดูหน่อยนะว่าเผื่ออาจารย์สองคนนี้เขาเตรียมกันมาตรงๆเลยนะครับ
อ่ะเดี๋ยวผมลองผม
เผื่อเขาเตรียมกันมาเผื่อเขาเขาเล่นกันมานานเดี๋ยวว่าเออ
เอาเอาเลยเอาเลย
เนี่ยครับ เอาไกลๆเลยก็ได้นะครับ
เดี๋ยววันหลังเราจะเอาผู้ร่วมรายการคู่มาสังเกตการมาเล่นด้วยว่า
ไกลๆครับ
อืม
อืมแรงมากนะครับ
มีพุทธคุณด้านป้องกันในนี้ไหม
คุณใสเดี๋ยวดูคุณใสนะครับลองคุณใสดูนะครับ
อาจารย์ คุณใส
น่าจะน้อยเพราะเมตตาอย่างเดียวผมว่าพวกนี้มีกูแล้วไม่จนอย่างเดียว
มีนิดเดียวครับ มีคุณใสนิดเดียว
เอากันคุณสายไม่มี
อันนี้คือการติดต่อการค้าอะไรเงี้ยครับ
น่ะได้
อันนี้ติดต่ออะไรก็สำเร็จใส่ซุ้มกอนี่รวยอย่างเดียวเลย <laughs> มีแล้วรวยอย่างเดียวครับ ผมอยากจะได้เหมือนกันนะ
ป๋าพวกเราอยากรวยอ่ะ
เหมาะเหมาะกับอะไรนะรวยรับตรุษจีนเนี่ยเอ้ยเอ้ยมา
<laughs> เออเนี่ย
เออใช่ใช่ใช่
เอ้ย คือจริงๆแล้วไม่ได้ต้องการไปทำไมนะครับต้องการไปศึกษา
อืม
หามวลสารแล้วไปทดสอบพุทธคุณนี่นะครับ
เดี๋ยวผมออกคลิปนะครับ
อ่า
ตัวเลขนะครับ เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาคลิปหนึ่งเอาคลิปหนึ่งเอาคลิปหนึ่งเรา
<laughs> ถ้ามี
นู่นไง
จะทด
โอกาสออกตัวเลขนี่
เอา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 เหล็กไหล
แล้วไม่ต้องบอกนะครับว่า
จะได้รู้ว่า
เอ้ย
ตัวเลขนะ
เอ้ยได้เหรอ
ได้นะ
โอ้โห เราเราจะเราจะทำคลิป
<laughs> ก็เลย แรงมาก
เอาอันนี้อันนี้อันนี้ตีมาตีมา
เราจะพิเค
ตีมาแรงมาก
อันนี้อันนี้อะไรจ๊ะ
มีเทวดาคุ้มครองเราถามเทวดาดีกว่า
อ่ะถามอายุก่อนถามอายุก่อนดูดู
อามี
อ่า
ดู
เทวดาคุ้มครองกี่องค์
หนึ่ง
หนึ่งองค์
ครับ
สององค์ สามองค์ สี่องค์ ห้าองค์ หกองค์
หกองค์นะครับ
เจ็ดองค์หกองค์
โอ้โห
หกองค์นี้ก็
เฮ้ย
เลขหกนะครับ
ถามจำนวนธรรมเทวดาได้ด้วย
อ่าครับ เป็นเทวดาคุ้มครองหกองค์หกพระองค์นะครับ
อ่า
ตัวเลขหกนี่เป็นการเงินครับ การค้าขายนี่ถึงถึง
การเงิน เอ้ย
ครับ
นี่หลักทรัพย์เลย
หลักทรัพย์เลยครับ
โอเค
ถ้ามีเลขหกนี่รวยอย่างเดียว
อายุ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 เท่าไหร่พระองค์นี้อายุเท่าไหร่
ลองถามดูได้นะครับ
อ่ากี่ร้อยปี
หนึ่ง
หนึ่งร้อยปี
ครับ
สองร้อยปี
สองร้อยปีก็ไม่ใช่นะครับ
สามร้อยปี
สามร้อยก็ไม่ใช่นะครับ
สี่ร้อย
สี่ร้อยนะครับ
ห้าร้อย
อืม
หกร้อย
หกร้อยนะครับ
เจ็ดร้อยก็หกร้อย
แปดร้อยไม่ขึ้น
แปดร้อยแปดร้อยดีกว่าเผื่อมา
แปดร้อย
แปดร้อยก็ไม่ไม่ไป
พันสองดีกว่าอาจารย์
พันพันสอง
พันสอง
ไม่ขึ้นนะ
ไม่ไปหรอก เพราะมันอายุแค่หกร้อยปีเอง
หกร้อยปี
ใครก็ทำได้ใครก็จับได้แต่อยู่ที่ตัวอาจารย์ธนวัฒน์
ครับผม
ต้องต้องฝึก
ต้องฝึกวิชาครับ ต้องใช้วิชาฝึกเรื่อยๆนะครับ วิชานี้มันไม่ใช่มาเล่นกลเล่นอะไร แต่ต้องฝึกกับลูกศิษย์ผม
ฝึกจิตฝึกจิตนั่งสมาธิ
ใช่ครับ ฝึกส่งกระแสพลังงานครับ
มีท่านยิ้มอร่อยเหรอ
ครับ
ว่าเราส่งไปที่มือนะให้เกิดพลังงาน
ยิ้มอร่อย
เปลี่ยนพลังงานให้เป็นพลังบวกกับลบครับเป็น
อืมคิดจริงด้วย
ครับผม
สนามแม่เหล็ก
ใช่ใช่
ยิ้มอร่อยเลยเว้ย
ถ้าทุกอย่างมีพลังงานก็จะเกิดพลังงานขึ้นมา
ยิ้มสวยเลย
แบบว่างเลยจ้ะ
ครับผม
พอเข้าตรงนี้มันก็จะเกิดพลังงาน
ว่าง
แต่ถ้า
ครับผม
พลังไม่มีพลังงานก็จะไม่ทำงานนะครับ
สวย
ครับผม
ถ้าตรงอายุพระก็ก็จะขึ้นทำงานนะ
เช่นกระแสพวกนี้มาแรงไหมทุกนี้
โอ้คนก็เริ่มหันมาเยอะแล้วครับโดยเฉพาะต่างชาติเนี่ยเขา
เยอะ
สนใจตรงนี้มาก
<laughs> สนใจ
ต่างชาติเขาสนใจศาสตร์ตัวนี้มากอันนี้ศาสตร์ตัวนี้เป็นศาสตร์มาจากต่างประเทศนะครับไม่ใช่คนไทยคิด
สนใจครับ อันนี้เป็นพลังหยินหยางครับ
ศาสตร์จริงๆอ่ะ
ครับผม
ไอ้ตัวเนี้ยมาจากพวกอินเดียแดง
อ่า
มาจากสมัยก่อนที่ อยู่ทะเลทรายเขาหาน้ำแค่แค่ตัวนี้หาน้ำ
ทุกวันนี้ก็ยังใช้อยู่
ใช่อยู่
ใช่ตัวนี้ใช่ครับเพราะ
ทุกวันนี้ถ้าใครเจาะน้ำบาดาลที่ไหนไม่เจอนะครับ
มาเรียนอาจารย์ไป
<laughs> มาเรียกอาจารย์ไปเจอแน่นอน
เรียกอาจารย์ไป
เจอครับเจอแน่นอนเพราะว่าพวกนี้เราตรวจสอบ
เรียกเอ้ย เรียกอาจารย์ไปเจอแน่นอน
เออ
เพราะเราไปตรวจสอบพญานาคอะไรอย่างเงี้ยครับ
วัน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 ก่อนนู้นผมเจอวัดวัดหนึ่ง
ถ้ำพญานาคอะไรอย่างเงี้ยครับ
ท่านบอกให้ผมไปขุดน้ำให้หน่อย
นะ
คือท่านผมก็ไม่รู้เหมือนกันท่านไปจุดน้ำยอดเขา
เราเราสามารถตรวจสอบได้ว่าเป็นเป็นทางน้ำของพญานาคอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
ถ้าเราไปขุดตรงนั้นนะน้ำไหลทั้งปีครับไม่มีการหมดครับ
โอ้ย
ต้องต้องลักษณะเนี้ยผมเคยไปดูบ้านแต่ละบ้านเนี่ยเขามีพญานาคอะไรเงี้ยเราตรวจสอบได้
ตรงนี้จมูกดี
อ๋อ
บ้านเรือนก็ตรวจสอบได้พญานาคมันมีหลายชั้นนะครับชั้นพิภพ
เห็นป่ะ
ยาวยาว
ชั้นบาดาล
เอออย่าจมูก
แล้วก็โพรงด้วย
อ่าชั้นฟ้าอย่างเงี้ยสามชั้นนะครับ
โอ้โหครับใน
ถ้า
เราต้องดูจุดที่อยู่
ซอกสวยมากเลย
จุดที่อยู่ของพญานาคว่า
ครับปูเขาสวยมากเลย
เฮ้ยอาจารย์
ทางน้ำไหลครับ
อันนี้ที่จะพูดนี่ผมล้างนะถ้าไม่ล้างมองไม่เห็น
เหมือนกับถ้าเราจะหาสมบัติอะไรเงี้ย
ครับ
อืม
อันนี้ก็เหมือนเข็มทิศที่เราจะไปหาครับเพราะทางน้ำไหลของพญานาคเนี่ยมันจะมีน้ำตลอดทั้งปี
ครับปูน้ำ
ครับ
ขุดยังไงก็
จริงๆแล้วองค์นี้พวกตาก็มีนะรู้ป่ะ
น้ำก็ไหลทั้งปีครับแห้งยังไงก็มีน้ำไหล
ครับผม
ทางน้ำไหลครับ
พวกตามี
อ่าอาจารย์
ครับ
สุรพลจะจัดงานเมื่อไหร่
ยี่แปดมีนาครับจะ
ณวันนี้เราประกาศไว้วันที่ ยี่สิบแปด มีนานะครับ
ครับครับ
แต่ถ้าโควิด
ใกล้ๆถ้าโควิดยังระบาดอยู่
ก็ต้องเลื่อน
อาจารย์กลัวตายเป็น ผมกลัวตายเป็นเชษกลัวตายเป็นเราไม่จัด
ครับ ก็เลื่อน ไม่
เราไม่จัดนะครับแต่ถ้าถ้าจัด
เลื่อนเลื่อน
ถ้าโควิดเบาบางเราจะมีการตรวจสอบหรือการไม่ให้ให้คนปลอดภัยที่สุด ของเชษจัดเมื่อไหร่
สอง
สอง
อ่าพฤษภาครับ
สองพฤษภาฮะ
ที่ทีโอทีนะครับ
วันแรงงาน
วันแรงงาน ก็ก็จัดเหมือนกันนะครับ ก็คลิปนี้ปล่อยให้คนเก่าคนแก่สองคนเขาเล่นกันนะครับ ปล่อยแค่นี้ครับ สวัสดีครับ
อ่า